รถยนต์ SUV ชนร้านอาหารในเท็กซัสที่ชื่อร้านเดนนีสทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ ยี่สิบสาม ราย ตำรวจกำลังสอบสวนเหตุการณ์ที่รถชนเข้ากับร้านอาหารเดนนีสและทำให้มีผู้บาดเจ็บอย่างน้อย ยี่สิบสาม คนในวันแรงงานที่ผ่านมา อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นที่ร้านอาหารเดนนีสในเมืองโรเซนเบิร์ก รัฐเท็กซัส เมื่อเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบ นาทีของเช้าวันจันทร์ รถ SUV พุ่งเข้าชนผนังด้านทิศใต้ของอาคาร ส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ ยี่สิบสาม ราย โรเซนเบิร์กนั้นอยู่ทางทิศตะวันตกของฮูสตัน ตำรวจกล่าวว่าผู้บาดเจ็บทั้งหมดไม่มีอันตรายถึงชีวิต กรมตำรวจโรเซนเบิร์กบอกกับ Fox News Digital ว่าอายุของผู้เคราะห์ร้ายอยู่ในระหว่าง สิบสองถึงหกสิบ ปี อาการบาดเจ็บมีตั้งแต่บาดแผลเล็กน้อยไปจนถึงอาการบาดเจ็บสาหัส แต่ทั้งหมดดูเหมือนจะไม่เป็นอันตรายถึงชีวิต หัวหน้าตำรวจโจนาธานไวท์อธิบายกับ Fox News Digital ผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดยังคงรู้สึกตัวอยู่ในขณะที่พวกเขาถูกนำส่งโรงพยาบาลท้องถิ่น ไวท์กล่าวเสริม รถยนต์คันดังกล่าวเป็นรถ Jeep SUV สีน้ำตาลแดง โดยคนขับเป็นชายอายุประมาณ สามสิบ ปี คนขับไม่ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุครั้งนี้ ขณะนี้คนขับยังไม่ถูกจับกุม แต่อาจถูกฟ้องร้องในภายหลังหากเหมาะสม เนื่องจากผลการสอบสวนที่อยู่ระหว่างการดำเนินการบ่งชี้มาเช่นนั้น ตำรวจกล่าว กรมตำรวจโรเซนเบิร์กกำลังสืบสวนเหตุการณ์นี้อย่างแข็งขัน และยังไม่ทราบรายละเอียดเพิ่มเติมในขณะนี้